ครับสวัสดีครับจูกะ
สวัสดีค่ะพี่ทัศน์สวัสดีนะคะ อ่าวันนี้เรามา
อ๋อ
ตาม เลข
มาตามตำรับ
ตามเลขพิ
ความฝันของ
ตำรา
ทัศน์ความฝัน
อ่า ความฝันของพี่ทัศน์เนาะ
เลขฝันเลขอะไรครับ เลขเลขฝันไง
โอ้ทำไมควันขึ้นสูง
เลขขวัญมา
เลขขวัญนะขวัญ พิทัศน์คนฝันแม่นครับ
เอาฝันตั้งแต่วันที่หนึ่งก่อนเนาะ
ครับ
วันที่หนึ่ง ก็ฝันเห็นหลวงปู่ อันนี้พูดถึงเรื่องวันที่หนึ่งเด้อ ถ้าไม่พูดอย่างนั้นไอเราซอบช่วงนี้ก็ติ๊ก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 
อืม
อืม ได้ค่ะ
ฝันว่าปู่มีงานขึ้นบ้านใหม่แล้วก็หลวงปู่ไปที่บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด
อืม
ในในหมู่บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดเขาจะขึ้นบ้านใหม่แล้วก็หลวงปู่ให้ขึ้นไปที่ เลขที่สี่สิบมาในยอดหลัก แล้วไปหยุดที่เลขที่สามสิบเก้าแต่มันออก อะไรนะหกเก้าบอกมันออกหกสามบอก
สามหก
สาม
สามหกกับ สไดตีแปด
หกแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แต่ผมให้อย่างนี้งวดก่อน
ค่ะ ตัดเล่นเอาก็ได้แล้ว
ครับ แต่หลวงปู่จะให้ปริศนาแบบนี้ ปริศนาหลวงปู่ให้แบบนี้ก็คือเจ็ดมาเต็มเต็มเลยแต่ไม่รู้เจ็ดไหน
จ้ะ <chuckles> แต่
เจ็ดหกหรือเปล่า
<laughs> มันออกแล้วพี่
ค่ะ
<laughs> คือท่านจะไปแบบนี้เลยตามลูกศรเป็นเลขเจ็ด
จ้ะ
แต่ผมไปเน้นตัวนี้
สามเก้าเจ็ด
ครับและไปเห็นไอ้ไอ้ยอนยอนคนเมนด้วยมันเป็นเลขเจ็ดก็
อืม
อืม
เลยลุ้นได้สามเก้าเจ็ด
อืมมันออกส
แต่พอออกมา สามหก
ค่ะ กลับหัวกลับหางเอา
บุกรู
กลับเอาจ้ะอืม
ก็ถือว่าเข้านะคะ
ครับ แล้วก็งวดนี้ฝันว่าหลวงปู่ให้ไปทำบุญ
อืม
ทำบุญ ในหมู่บ้าน อันนี้ลืมบ้างเด้อตั้งแต่งวด
ต่องวด
หวยออกก็นานอยู่
อืม
อืม
ทำบุญในหมู่บ้านแล้วก็เห็นพระเก้ารูป แล้วก็เห็นหลาน เจ้าคุณเองเนี่ยนะ
อืม
หลานเขาจะใส่ชุด วันสงกรานต์ ก็อายุประมาณสิบ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งปีกับสิบเอ็ดเดือน แต่ก็อยู่ในนี้หมดเลยแหละ
อืม
แล้วก็อยู่ๆไม่รู้ชาวเขมรมาจากไหนมาล้วงกระเป๋าผม <laughs> ครับฝันเอาแบงค์ร้อยแบงค์
ฝันบ่
พันไปหมดเหลือแต่แบงค์สิบกับแบงค์ไอเหรียญสิบกับเหรียญห้าบาท
อืม
ก็เลยตีมาเป็นตัวเลข
อืม
ค่ะ
อยู่ตรงสี่แยกตรงนั้นแต่ผมได้ไปดูป้ายนั้นแล้ว แต่ผมไม่ได้เขียนหรอกป้ายนั้นมันจะมีสามสองสองแปด ถนนเสาหลักเตาตามเพลา
จ้ะ
ครับตรงสี่แยกตรง ทำ คอนกรีต พูดไม่ค่อยออกเลยอีล
คอนกรีตที่ลงมา
ครับที่ลงมา
ทางกระท่อม
ทางกระท่อม ก็เลย ตัวเลขนี้ผม เอาเลขเหรียญห้าบาท แล้วก็พระเก้ารูปก็มาตีเป็นตัวเลขให้ก็เลยเขียนแบบนี้
ค่ะ
อืม
ครับอู้
ศูนย์ห้าเก้า
เหงื่อแตก
ศูนย์ห้าเก้า
เหงื่อแตกเลยที
หนึ่งหนึ่ง แล้วก็
สี่
สี่
เป็นเลขสี่
สี่
ตัวเดิม ตัวเดิมที่ฝันโค้งสุดท้ายนั่งมอไซค์กับหลวงปู่ทะเบียนศูนย์ศูนย์ห้าเก้า
อืม
ทำไมผมเหงื่อแตกจังเลย
อ่ะ
หนาว
ศูนย์ศูนย์ห้าเก้างวดก่อนผมก็ให้
ศูนย์ ศูนย์ห้าเก้า
แต่งวดนี้ผมให้อีก
หนึ่ง หนึ่งสี่ หรือหนึ่งสี่หนึ่ง อ้าวท่านผู้ชมครับ
ในเลขปริศนาพี่
อ่าเป็นเลขปริศนานะคะท่านผู้ชม
เพื่อ
ครับ
แนวทางเท่านั้นนะครับเพื่อแนวทางเท่านั้นครับ
ก็บางคนไม่เข้าใจเนาะตัวเลขแบบนี้ก็คือได้
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
จ้า
สามอย่างก็คือ
อืม
หนึ่งสี่หนึ่ง ครับหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็เราก็ดูถ้าถ้าชอบแบบบนก็คือ
หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
พวกผมเขียนไม่เหมือนกัน
ห้าหนึ่งสี่ก็ได้ครับ
จ้ะ
ครับ
หรือหนึ่งศูนย์ก็ได้ครับ
ครับ
ครับผม
สี่ศูนย์หนึ่ง
จับได้หมดนะคะจับ
ครับ จับได้หมดครับ
ครับ สามตัวสี่ศูนย์
อืม
ศูนย์ห้าเก้ามาจากไหน
ศูนย์ห้าเก้ามาจากไหน
พระเก้ารูป
อืม
แล้วก็
พระเก้ารูป
เหรียญห้าบาทอยู่กับ
เหรียญห้าบาท
เหรียญห้า
ตุงกำเกแล้วก็เหรียญสิบบาท
อืม
ครับเขาเอาแบ่งพันแบ่งร้อยไว้หมด ตุอ้อยปรำดม
เหลือ ตัวประดม
อืม
ครับ
และสิบบาทวะสิบบาทนี้
ครับสิบบาทก็คือตัวนี้
อืม
ครับ
จ้ะ
สี่ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ห้า
สี่ศูนย์หนึ่งพี่
สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ครับนี่ครับท่านผู้ชม
ครับศูนย์ห้าเก้าปกติมันมีศูนย์ศูนย์ห้าเก้าแต่ผมตัดออก
จะจับคู่กันก็ได้ครับข้างบนข้างล่างก็ได้ครับ
อืม
ครับ
คือฝันโค้งสุดท้ายฝันเห็น หลวงปู่ซ่อนท้ายมอไซค์ที่ผมที่ไม่ได้มา
จ้ะ
ได้
หลวงปู่มากอดไอ้ท้องใหญ่ๆนี่แหละมา
อืม
อืม
กอดตรงนี้หลวงปู่กระซิบบอกว่า จองบ้านแคลงบูน
อืม
สี่ตัว
อืม
สี่
ครับถ้าถ้าเราเลขออกแล้วเราจำ
หลวงปู่ให้ปริศนา
ครับ จองบ้านแคลงบูน แล้วหลวงปู่ว่า รีเจนซี่สี่ขวด
อื
อืม
ม
กินแต่ของแพงๆให้ไปไหว้ที่ศาลเจ้า
กินแต่ของแพง อืม
อืม
ครับโค้งสุดท้ายที่ผมฝัน
ครับ
แต่พอออกมา อะไรนะแปด เจ็ดหก สามหก แต่ศูนย์เก้าในตัวเดิม
อืมครับ
ขึ้นมาเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้
ครับเพื่อแนวทางนะครับนี่ส่วนที่
ครับ ก็ทุกอย่างให้เป็นแนวทางหมด
อ่า ครับอืม
ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ
ถ้าถ้าชอบเราก็ซื้อตามเนาะแต่ถ้าไม่
อืม
จ้ะ
ชอบเราก็ดูผ่านๆไป เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกัน
ใช่
ครับผม
ฝันก็คือฝัน ครับ
พี่ทัดกันเนี่ย
จ้ะ
พี่ทัศน์ก็เหงื่อแตกเต็มที่
พิทัศน์ฝันแม่น
ทัด
แล้วเนี่ย
แต่จุดๆเลยนะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
ร้อนมากเลยเนาะ
อืม
ครับ
ชมนะคะพิทัศน์นะคะเป็นเลขฝันของพิทัศน์เนาะ
อบอ้าวนะคะไม่มีลมเลย
โอ้ดี
ท่านใดที่ชอบก็นำมาไปจัดได้นะคะ
ยิ่งไปอยู่ใกล้ไฟด้วยเนาะ
หลวงปู่ชอบแบบนี้เลย
ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวเนาะ
ท่านใดที่ชอบ
หลวงปู่ถ้า
ผิงไฟตลอด
ก็นำไปจับเนาะ
ไฟขึ้นก็ท่านก็จะยิ่ง
เลขของพิทัศน์นะคะ
นั่งผิงไฟยิ่งร้อนยิ่งยิ่งนั่งกองไฟ
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าหนาวปุ๊บลงแช่น้ำ